สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูกิ้งก่าวางไข่นะครับ มันเป็นภาพที่หาดูได้ยากมากครับ น้อยคนที่จะถ่ายได้แบบนี้นะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเข้าไปใกล้มันได้น้อยมากเลยครับ จริงๆแล้วผมก็เคยดูในสารคดีนะครับ ต่างๆที่ผมเกี่ยวกับสัตว์ แต่ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูกันครับ ไปเริ่มดูกันเลย เขาก็จะเริ่มจากการขุดหลุมนะครับ ขุดหลุมเล็กๆ เหมือนเด็กเขาเล่นลูกแก้วนั่นแหละครับ ขุดหลุมลงไป ประมาณความลึกก็อยู่ที่ประมาณ2ข้อมือนะครับ เพื่อที่จะวางไข่ จริงๆแล้วเขาวางไข่ประมาณ 5-10 ฟองนะครับ แล้วแต่ขนาดของตัวของกิ้งก่าเท่าที่ผมเคยเห็นนะครับ แต่ตัวนี้ท้องยังไม่โตเท่าไหร่ อาจจะไม่เยอะนะครับ เมื่อสมัยเด็กๆนะครับ ผมจะเก็บเอาไข่ของเขาเนี่ยแหละครับ ไปห่อใบตองไปย่างไฟให้สุก จะอร่อยมากเลย แต่ทุกวันนี้ไม่ได้ทำแบบนี้แล้วครับ แล้วอีกอย่างก็ไม่ได้เห็นแบบนี้เลย ไม่มีโอกาสได้เห็น ตอนวางไข่เขาจะระแวงมากเลยครับ เพราะว่าขณะที่ผมถ่ายทำอยู่เนี่ย ผมตั้งกล้องไว้ก็มีเด็กๆมาเล่นฟุตบอลข้างๆบ้านนะครับ เขาจะมองตลอดเลยเอาแล้วครับ ตอนนี้ผมคิดว่าหลุมน่าจะโอเคแล้วครับ เขาเริ่มกลับตัว แล้วก็เริ่มจะเบ่งนะครับ ผมคิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับ น่าเริ่มจะเบ่งไข่ออกมาแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นดูไข่น่าจะออกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตว่าเขาจะมาจัดระเบียบไข่ให้อยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วก็จะเอาดินกลบฝังนะครับ ฝังกลบลงไป โอ้ ไข่หนึ่งฟองแล้ว ไข่หนึ่งฟองแล้วครับทุกคน เป็นความพยายามที่นานมากเลย ที่เขาจะได้เห็นภาพแบบนี้เนาะ ขอถ่ายใกล้ๆหน่อยนะ นี่ครับ เพราะไข่ของเขา เดี๋ยวเขาก็จะมากลบไข่นะครับ นะครับ ผมตั้งกล้องถ่ายไว้นะครับ น่าจะตอนนี้ 32 นาทีแล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวเขาก็เอาดินมากลบฝังไว้ แต่จริงๆแล้วมันมีหลายไข่กว่านี้นะ